สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าธรรมะ เสียงนี้เล่าจริงไม่ใช้ เอ ไอ นะครับ วันนี้เสนอเรื่อง หาประโยชน์จากทุกข์ คุณผู้ฟังครับ อัตตา หรือการยึดติดในอัตตา แม้จะมีโทษ แต่มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักใช้มันให้เป็น กำราบมันให้อยู่ในโอวาท มันก็จะเป็นข้ารับใช้ที่ดี อย่างกรณีของโทนี่เฟอร์นันเดส สมัยที่เขายังเป็นนักเรียน ถึงเวลาปิดเทอมซัมเมอร์ เขาไม่สามารถบินกลับบ้านที่มาเลเซียได้ เพราะค่าเครื่องบินแพง เขามีความทุกข์มากที่ไม่สามารถบินกลับบ้านได้ แต่เขาไม่ได้ทุกข์เปล่าๆ ขณะที่เขาไม่พอใจที่ค่าเครื่องบินแพง ก็มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่ง เขาจะทำให้เครื่องบินที่มีตั๋วราคาถูก เป็นความใฝ่ฝันเรื่อยมา จนกระทั่งสำเร็จในสมัยนายกมหาเท เขาซื้อแอร์เอเชียด้วยเงินหนึ่งดอลลาร์ เพราะตอนนั้น แอร์เอเชียมีหนี้สินหลายพันล้าน มหาเทต้องการปลดหนี้จึงชวนเฟอร์นันเดสมาซื้อ ซื้อหนึ่งดอลลาร์ แต่แบกหนี้หลายพันล้าน แล้วโทนี่เฟอร์นันเดสก็ปลดหนี้ได้สำเร็จ น่าสนใจว่าคนที่กลับบ้านไม่ได้ เพราะค่าเครื่องบินแพง แต่แทนที่จะทุกข์ เขากลับเกิดความมุ่งมั่นที่จะทำให้ค่าเครื่องบินถูกลง แล้วเขาก็ทำได้สำเร็จ คนที่เกิดความคิดสร้างสรรค์ตอนที่ตัวเองมีความทุกข์มีเยอะ เช่น Holiday Inn เป็นโรงแรมที่มักตั้งอยู่ใกล้ๆสนามบินทั่วโลก ความเป็นมาก็คือ นักธุรกิจคนหนึ่ง ชื่อ เคมบอน วิลสัน ตกเครื่องบินเที่ยวดึก หาโรงแรมแถวสนามบินไม่ได้ จึงต้องนอนที่สนามบิน เขาไม่พอใจมาก แต่ในเวลาเดียวกันก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า ทำไมไม่มีโรงแรมที่ติดสนามบิน ต่อมาเขาจึงทำโรงแรมใกล้สนามบินขึ้นมา ชื่อ Holiday Inn ทีแรกมีแค่โรงแรมเดียว ตอนหลังได้รับความนิยม จึงขยายไปยังเมืองต่างๆ และรัฐอื่นๆ ตอนนี้ขยายไปทั่วอเมริกาและทั่วโลก คุณป้าคนหนึ่งชื่อ ฟิลิส เฟียซอล เป็นคนลอนดอน ไปงานแต่งงานเพื่อน ในลอนดอนตรอกซอกซอยเยอะมาก ขนาดดูแผนที่แล้วก็ยังหลง ทำให้ไปถึงงานช้า เธอหัวเสีย แต่ก็ไม่หัวเสียเปล่า มานั่งคิดว่า ทำไมไม่มีสมุดแผนที่ดีๆ ที่ลงรายละเอียดตรอกซอกซอยอย่างละเอียดมาก เธอจึงเกิดไอเดียทำหนังสือแผนที่ดังกล่าวขึ้นมา ใช้เวลาอยู่นานหลายปี เพราะต้องเดินตามตรอกซอกซอยทั่วลอนดอน พอพิมพ์ออกมาก็เป็นที่นิยม ใครไปลอนดอน ถ้าอยู่หลายวันก็ต้องมีหนังสือเล่มนี้ติดมือด้วย หนังสือมีชื่อว่า London A to Z ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังเป็นที่นิยมอยู่หรือเปล่า สมัยก่อนแทบทุกบ้านในลอนดอนต้องมีหนังสือเล่มนี้ มันไม่ได้เกิดจากนักธุรกิจที่หวังรวย แต่เกิดจากคนที่หลงทาง แต่แทนที่จะหัวเสีย หรือเสียเวลาเปล่า ก็กล้องกลับมาคิดต่อ จนเกิดผลงานที่เกิดประโยชน์อย่างมาก จะเห็นได้ว่าทั้งสามกรณีนี้ เป็นเรื่องของคนที่เกิดไอเดียขึ้นมา จากการได้เจอความทุกข์ ความไม่สมหวัง แต่แทนที่จะปล่อยให้ผ่านเลยไป ก็มาใช้ให้เป็นประโยชน์ แทนที่จะเป็นเคราะห์ก็เลยกลายเป็นโชค เวลาเจอเหตุที่ไม่สมหวัง เจอความผิดหวัง เราต้องรู้จักหาประโยชน์จากมัน มันสามารถให้ประโยชน์กับเราได้ คนส่วนใหญ่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นทุกข์ แล้วก็ทุกข์ฟรีๆ ไม่มีอะไรงอกเงยขึ้นมา วิสัยชาวพุทธต้องไม่ทุกข์ฟรี ต้องหาประโยชน์จากความทุกข์นั้น ดังคำของพระนันทิยะที่ว่า ผู้ใดที่รู้จักถือประโยชน์จากอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ พระผู้มีพระภาคตรัสสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นบัณฑิต ที่พูดมานี้เป็นเพียงเรื่องของความสำเร็จทางโลก ที่พอเจอความทุกข์ ความผิดหวัง ก็ปล่อยให้ทุกข์นั้นไม่ผ่านไปฟรีๆ แต่ทำให้เกิดประโยชน์งอกเงยตามมา พวกเราไม่จำเป็นต้องทำให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือมีชื่อเสียงขนาดนั้นก็ได้ แต่เราก็สามารถทำสิ่งดีๆ มีประโยชน์ให้กับตัวเองได้ เมื่อเสียเงินแล้ว แทนที่จะเสียใจ เสียสุขภาพ เสียงาน เสียสัมพันธภาพ ก็ควรทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาด้วย เช่น ได้ธรรมะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เห็นว่าไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ต้องรู้จักใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้น เวลามีคนมาวิจารณ์ มาต่อว่า ติฉินนินทา แทนที่จะโกรธ ก็มองว่าเขาฝึกให้เราอดทนอดกลั้นต่อถ้อยคำ หรือฝึกให้เรารู้จักลดละอัตตา และอาจทำให้เราเกิดปัญญาด้วย ถึงแม้จะเป็นคำตำหนิหรือคำต่อว่าด่าทอ ก็มีประโยชน์เหมือนกัน แม้ว่ามันจะมีถ้อยคำที่เจ็บแสบอยู่เต็มไปหมด แต่ในคำพูดเหล่านั้น ก็อาจจะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์อยู่บ้างก็ได้ เปรียบเสมือนกับทุเรียนที่มีหนามแหลม คนที่โดนหนามทุเรียนตำแล้วคิดจะทิ้งไป ก็มีแต่คนโง่เท่านั้น ส่วนคนฉลาดย่อมไม่ทิ้ง เพราะรู้ว่าข้างในทุเรียนนั้นมีเนื้อแสนอร่อย คนฉลาดจะปอกเอาเปลือกที่มีหนามแหลมออก แล้วก็เอาเนื้อมากิน นี่เป็นวิสัยของคนฉลาด ส่วนคนโง่ พอเห็นว่าทุเรียนนั้นมีหนามแหลม หรืออาจถูกหนามนั้นแทงเอา ก็โกรธและทิ้งมันไป เราควรปฏิบัติต่อคำตำหนิ แบบเดียวกับที่คนฉลาดปฏิบัติต่อทุเรียน ถ้อยคำที่เจ็บแสบแหลมคมก็ทิ้งไป ให้รู้จักหาสาระจากคำพูดนั้น ซึ่งคงมีอยู่บ้างไม่มากก็น้อย อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะมีให้มาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ควรรู้จักหาประโยชน์จากคำวิจารณ์นั้น เช่น ถือว่าเป็นเครื่องฝึกความอดทน ฝึกขันติ ฝึกการลดละอัตตา การรู้จักสอดส่องหาประโยชน์จากคำพูดเหล่านั้น จะทำให้เราได้กำไร ถึงแม้ตอนที่ได้ยินใหม่ๆ อาจจะหงุดหงิดใจไม่พอใจ แต่ก็อย่าให้ทุกข์นั้นเกิดฟรี วิสัยชาวพุทธย่อมไม่ทุกข์ฟรีๆ จะต้องได้อะไรจากความทุกข์นั้นด้วย นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อว่า ออสวอลด์ อาเวอรี เมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว เขาค้นพบว่า ไข้หวัดนั้นเกิดจากไวรัสไม่ใช่แบคทีเรีย เขาใช้เวลาถึง สิบเอ็ด ปีในการค้นพบว่าหวัดไม่ใช่แบคทีเรียที่ทำให้ปอดบวม หวัดกับปอดบวมใกล้เคียงกันมาก แต่เกิดจากเชื้อคนละชนิด นักวิทยาศาสตร์เมื่อร้อยปีก่อนหลงทางคิดว่าแบคทีเรียทำให้ปอดบวม แต่ที่จริงแล้วเป็นไวรัสต่างหาก อาเวอรี่ก็เช่นเดียวกับคนอื่น พอตั้งสมมติฐานผิด ก็เลยเข้ารกเข้าพงไปเลย นอกจากนั้นเขายังใช้เวลาถึง สามสิบ ปีกว่าถึงจะรู้ว่า ตัวถ่ายทอดพันธุกรรมนั้นคือ ดี เอ็น เอ ไม่ใช่โปรตีนอย่างที่คนอื่นเข้าใจกัน เขาผ่านความล้มเหลวมานานนับสิบปี แต่เขาไม่เคยย่อท้อ เขามีคติพจน์หรือคำขวัญที่ว่า เมื่อล้มแล้วต้องหยิบอะไรขึ้นมาสักอย่าง ไม่ใช่ลุกขึ้นมาเปล่าๆ แค่ล้มแล้วลุกขึ้นมายังดีไม่พอ อาโวรี่บอกว่าต้องทำมากกว่านั้น นั่นคือ เมื่อลุกขึ้นมา ต้องหยิบอะไรที่เป็นประโยชน์สักอย่างติดมือขึ้นมาด้วย อย่าล้มฟรีๆ เวลาที่เราทุกข์ก็อย่าทุกข์ฟรีๆ เราต้องได้อะไรสักอย่างขึ้นมาจากความทุกข์นั้น ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ที่เกิดจากการถูกตำหนิ ของหาย ถูกโกง ล้มเหลว และเจ็บป่วย หรือแม้แต่เวลาที่เพื่อนผิดนัดมาสาย หรือรถติด รถติดทำให้เสียเวลาก็จริง แต่เราควรได้ประโยชน์จากรถติดด้วย เช่น ถือโอกาสเจริญสติเสียเลย ไม่ใช่เอาแต่บ่นว่ารถติดทำให้เสียเวลา อันนี้เรียกว่าสอบตก ขาดทุน เสียเวลาแล้วยังเสียอารมณ์อีก คนฉลาดเสียแค่เวลา แต่อารมณ์ไม่เสีย เพราะเอาเวลาที่เสียไป มาใช้ในการตามลมหายใจและเจริญสติ นักธุรกิจคนหนึ่ง ชอบฝึกให้ลูกมองแง่บวก วันหนึ่งขณะที่รถติด เขาหันไปถามลูกว่า รถติดมีข้อดีอย่างไรบ้าง หลายคนคิดไม่ออก แต่เด็กคิดออก ลูกของนักธุรกิจคนนี้บอกว่า รถติดทำให้พ่อคุยกับลูกไง อย่างนี้เรียกว่ารู้จักหาประโยชน์จากทุกข์ หรือจากเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา เวลาเจออะไรไม่ถูกใจ เจอคนขัดใจก็อย่าไปโกรธ ให้มองว่า การกระทำคำพูดของเขานั้น ช่วยขัดใจเราให้สะอาดมากขึ้น แต่อย่าให้ความขัดใจนั้นกลายเป็นความติดขัด อันนั้นจะทำให้เป็นทุกข์ คนส่วนใหญ่เวลาเจออะไรที่ขัดใจ จะเกิดความทุกข์ใจ แต่คนฉลาดเมื่อเจอสิ่งที่ขัดอกขัดใจ ก็จะใช้มันขัดใจให้สะอาด หรือขัดกิเลสให้เบาบาง คำพูดที่ขัดใจเรา แทนที่จะทำให้เป็นทุกข์ ก็กลายเป็นการขัดใจเราให้ผ่องใส ขัดกิเลสให้เบาบาง อย่างนี้จะดีกว่า ขอเตือนตัวเองไว้เลยว่า ต่อไปนี้ เมื่ออะไรที่ไม่ถูกใจหรือขัดใจ จะไม่ปล่อยให้จิตนั้นติดขัดหรือขุ่นมัว แต่จะเอามันมาขัดใจให้สะอาด ให้กิเลสเบาบาง ใหม่ๆอาจทำไม่ค่อยได้ แต่ทำไปทำมามันจะชิน ทำได้ง่ายขึ้น และใจเราก็จะสะอาดขึ้นเรื่อยๆ กิเลสหรืออัตตาก็จะเบาบางลงไป จะว่าไปแล้ว ถึงแม้มีคำวิจารณ์หรือคำด่าว่าจะไม่มีสาระอะไรที่เป็นประโยชน์เลย แต่มันก็สามารถสอนให้เราเห็นโลกธรรมแปดว่า สรรเสริญกับนินทาเป็นของคู่กัน ชีวิตเราต้องเจอโลกธรรมแปดหนีไม่พ้น เราต้องรู้จักเท่าทันมัน โลกธรรมแปดก็คือ ได้ลาภก็มีเสื่อมลาภ ได้ยศก็มีเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์ ควรใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งย้ำเตือนเราว่า โลกธรรมแปดคือธรรมดาของโลก ไม่มีใครหนีพ้น ถ้าเรามองข้ามแบบนี้ ก็ถือว่าไม่เสียของแล้ว สามารถหาประโยชน์จากทุกข์ได้ หลวงพ่อทองรัตน์ กันตสีโล เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่มั่น รุ่นเดียวกับหลวงปู่ดุล เป็นรุ่นพี่หลวงตามหาบัว หลวงพ่อทองรัตน์เป็นคนนิสัยแปลก คือ อากัปกิริยาไม่ค่อยเรียบร้อย กล้าได้กล้าเสีย เวลาที่หลวงปู่มั่นไม่แสดงธรรมติดต่อกันหลายวัน หลวงพ่อทองรัตน์จะหาทางยั่วยุให้หลวงปู่มั่นเทศ เช่น ขณะบิณฑบาต จู่ๆก็เดินแซงหลวงปู่มั่น และก็ควักเอาแตงกวาจากบาตรออกมากัดเสียงดังต่อหน้าต่อตาท่าน อีกคราวหนึ่ง ก็ไปอยู่ใต้ถุนกุฏิของท่าน แล้วส่งเสียงเหมือนกำลังชกมวย ทำท่าเตะเสากุฏิ ปรากฏว่า ตกค่ำหลวงปู่มั่นเทศกันใหญ่สมใจท่านเลย อย่างไรก็ตามหลวงปู่มั่นยกย่องหลวงพ่อทองรัตน์ว่าเป็นพระที่ดี เพราะท่านจิตใจผ่องแผ้วมาก แม้ว่าจะโผงผาง เวลาท่านคุ้นเคยกับชาวบ้าน ท่านจะคุยอย่างเป็นกันเอง แม้กระนั้นบางคนก็ยังไม่เข้าใจ คราวหนึ่ง คนหย่อนบัตรสนเท่ลงในบาตรของท่านขณะเดินบิณฑบาต ท่านรู้ว่าข้างในมีอะไร พอไปถึงวัด ท่านก็ห่มจีวรพาดสังฆาติ อย่างดี แล้วเรียกพระเณรมาหา บอกว่า วันนี้ได้รับอมฤตธรรม เทวดาใส่บาตรมา หาฟังยากนะ แล้วให้เณรอ่านให้ฟัง ข้อความนั้นมีว่า พระผีบ้า เป็นพระเป็นเจ้าไม่สำรวม ไม่มีศีลไม่มีวินัย ประจบสอพลอขอของจากชาวบ้าน พระแบบนี้ถึงจะเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็ไม่นับถือเป็นพระ ให้รีบออกจากวัดไป ถ้าไม่ไปจะเอาลูกตะกั่วมาฝาก พอเณรอ่านจบ ท่านก็พนมมือสาธุแล้วบอกว่า เอาเก็บไว้ใต้แท่นพระบูชาเด้ โลกธรรมแปดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ก่อนได้ยินแต่ชื่อว่า มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ โอ้ย ของดีนะนี่ สาธุ พ่อได้ฟังแล้ว แก่นธรรมเพิ่งมาวันนี้เอง เก็บไว้ เก็บไว้ หลวงพ่อทองรัตน์ถูกด่า แต่ท่านก็ไม่ยอมปล่อยให้เสียของ กลับเอามาใช้ประโยชน์ คือเอามาใช้สอนเณรให้รู้ว่า โลกธรรมแปดเป็นอย่างไร พวกเราก็ต้องรู้จักตวาดอัตตาบ้าง อย่าให้มันกำเริบเสบสาร เวลาเจอทุกข์ อย่าทุกข์ฟรีๆ ต้องได้อะไรสักอย่างจากสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นสิ่งฝึกใจ ฝึกใจให้อดทน ให้ปล่อยวาง หรือสอนใจให้เห็นธรรมะ เห็นไตรลักษณ์ เห็นโลกธรรมแปด หรือเตือนใจให้ไม่ประมาท เช่น เวลาเจ็บป่วยก็เตือนใจว่าอย่าประมาท เพราะวันนี้ป่วยเพียงเท่านี้ ต่อไปจะเจอหนักกว่านี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีประโยชน์ทั้งสิ้น ทั้งในแง่ของการฝึกใจ สอนใจ หรือเตือนใจ นอกเหนือจากการที่ทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆ เหมือนหลายคนที่ร่ำรวยได้ เพราะเจอทุกข์แล้วเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นความคิดสร้างสรรค์ ถึงจะเป็นเรื่องทางโลก แต่ก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราว่า คนฉลาดจะไม่ยอมทุกข์ฟรีๆ ต้องได้อะไรเกิดขึ้นตามมา อย่างน้อยก็ได้ความคิดใหม่ๆ ซึ่งสามารถก่อประโยชน์ได้ในอนาคตครับ เรื่องเล่าธรรมะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการสร้างงานต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ